จอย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 
อ๋อนี่ทุกคนเมากันมากเลยนะครับเนี่ย
อ๋อ หน้าเหมือนท่านรองเลย หน้าเหมือนท่านรองเลยนะ
ใช่ด้วยท่านรองสวัสดีครับ
เออ มานั่งนี่เลย
เฮ้ยนั่ง เฮ้ย มึงมานี่โอ้โหเอาใหญ่เลยนะอีบ๊อบ มานี่มานี่มานี่ ท่านรอง กึ๊บสองกึ๊บดีไหม
โอ้ไม่ได้ครับผมขับรถมา
โอ้
เออนี่นี่
อะไร
วันนี้
เออ
ท่านรองไม่ได้มาในฐานะเจ้านายครับ
ไอ้
มาในฐานะแฟนของพรีมเพื่อนเรา เพราะฉะนั้นวันนี้นะ ไม่ต้องเรียกว่าท่านรองให้เรียกว่า ทีเฉยๆ What's up ไอ้ที
ไอ้ที
ผมว่าน่าจะเมากันมากแล้วเดี๋ยวผมไปส่งที่บ้านกันดีกว่านะ
โอ้ยเอะอะเอะอะจะจะกลับโอ้ไอ้ทีนี่ไม่ใจเลย
ไอ้ที ไหนๆนั่งตรงนี้แล้วเนี่ยขอถามเลยแล้วกัน สรุปนะ เลิกกับพีมยัง
เนาะ
ฮะ เฮ้ย เอ๊ะ
เออ
ไม่ตอบแสดงว่า ควรที่จะ ขอแต่งงานเลยดีไหม ขอยัง ถ้ายัง ขอเลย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 
โอ๊ยหยุด ไม่มีการขอแต่งงานอะไรทั้งนั้นแหละเพราะว่าเราเลิกกันแล้ว ได้ยินชัดไหมถ้ายังไม่ชัดจะพูดให้ฟังอีกรอบเราเลิกกันแล้ว โอ้ โอ้ยไอ้ที่แม่งไม่ได้เรื่องเลย เลิกอะไรอะ
โอ้